สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen นะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิฉันจะทำลาบเนื้อนะคะ ใส่ผ้าขี้ริ้วนะคะ เริ่มจากเนื้อสับเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำแค่ออเดอร์เดียวนะคะ ทานคนเดียวค่ะ ผ้าขี้ริ้วนะคะ ดิฉันลวกไว้แล้วนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็มีผงชูรสนิดนึงค่ะ น้ำปลานะคะ พริกป่นข้าวคั่วค่ะ หอมซอยนะคะ ส่วนผักนี่ก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ ใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็มีมะนาวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวทำสดๆเลยนะคะ ดิฉันก็จะเอามะนาวเนี่ยใส่ไปในเนื้อเลยนะคะ บีบเข้าไปเลยค่ะ แล้วดิฉันจะเอาไปคั่วนะคะ คั่วแป๊บเดียวค่ะ ไม่คั่วนานนะคะ พอดีดิฉันทำต้มแซ่บเนื้อนะคะ ตอนนี้ดิฉันมีน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอาไปคั่วในกระทะ ให้พอสุกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ดิฉันมีต้มแซ่บนะคะ ดิฉันมีซุปต้มแซ่บอยู่นะคะ ดิฉันทำต้มแซ่บเนื้อนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ดิฉันจะเอาน้ำซุปนะคะ มาใส่คั่วเนื้อทำลาบนิดหน่อยนะคะ เมื่อน้ำซุปใส่แล้วนะคะ จะใส่เนื้อเข้าไปเลยนะคะ คั่วเลยค่ะ คั่วพอสุกนะคะ เพราะถ้าใส่มะนาวไปแล้วนี่ เราไม่ต้องคั่วนานนะคะ ถ้าสุกมากก็ไม่อร่อยนะคะ ให้เขาพอสุกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาไปปรุงเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะปรุงเลยนะคะ ดิฉันอยากทานลาบเนื้อค่ะ แต่ดิฉันอยากทานใส่ผ้าขี้ริ้วด้วยนะคะ สุก 50% แล้วนะคะ ดิฉันจะใส่ผ้าขี้ริ้วลงไปเลยนะคะ ต้องเอาสุกประมาณนี้นะคะ ก็ปรุงเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะปรุงเลยนะคะ ดิฉันก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่น้ำปลาเลยค่ะ ชูรสนะคะ นิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปคลุกเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ มาปรุงกันเลยนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ เนื้อสุกแล้วค่ะ น่าทานค่ะ ก็มาปรุงกันเลยนะคะ ก็จะชิมน้ำหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ดิฉันจะเพิ่มมะนาวนิดนึงนะคะ ความเค็มได้แล้วค่ะ ดิฉันเพิ่มมะนาวนิดนึงนะคะ หอมแดงนะคะ พริกป่นนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ แล้วดิฉันก็จะใส่พริกทอดไปด้วยนะคะ ใบผักนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเลยนะคะ พอเราใส่ข้าวคั่วไปแล้วจะหอมมากเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ อาหารมื้อกลางวันของดิฉันนะคะ ลาบเนื้อกับผักสดนะคะ ผักสดๆเลยค่ะ เครื่องในฉ่ำๆเลยค่ะ ชิมหน่อยนะคะว่าอร่อยหรือยังนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ดิฉันทานคนเดียวนะคะ จัดจานเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ลาบเนื้อยั่วๆเลยค่ะ ข้างในจุกๆเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ ทานกับผักนะคะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ แต่งจานนิดนึง มาทานกันนะคะเพื่อนๆ ลาบเนื้อค่ะ ข้าวสุกพอดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ สัญญาณหม้อข้าวสุกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะทานเลยนะคะ อยากทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะคะ พอดีวันนี้ดิฉันมีต้มแซ่บค่ะ ก็เลยได้น้ำซุปของต้มแซ่บเอามาคั่วเนื้อนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Anna Lee's Thai Kitchen ด้วยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าอยากทานอาหารแบบเร่งด่วนนะคะ 5 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ไปทำตามกันดูนะคะเพื่อนๆ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ